สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมคะ มีหนังใหม่เข้ามาเยอะมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรวก็เลยมาทำคลิปวันพฤหัสดูหนังเรื่องอะไรดีค่ะ ถ้าเป็นตัวแพรวเลือกนะคะ จริงๆเนี่ย หลายพฤหัสมาแล้วที่แพรวไม่ได้ดูหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรวคงจะเลือก หนังที่เกี่ยวกับ ชาวเกาะของวอลต์ดิสนีย์อะค่ะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ โมนาหรือโมอาน่าอะไรสักอย่าง คงจะเลือกดูเรื่องนั้นแน่นอนค่ะ เพราะว่า ดูตามรีวิวแล้วแบบว่าสนุกมากแบบน่าดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่อะไรรู้ไหมคะ แต่ไม่ได้ดูเรื่องนั้นค่ะ ชีวิตมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คิดอีกอย่างทำอีกอย่างค่ะ แพลดูนี้ค่ะ Rogue One ค่ะ A Star Wars Story ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าแพลเป็นคนที่จำเนื้อเรื่อง Star Wars 1-7 ไม่ได้เลยค่ะ จริงๆค่ะจำไม่ได้เลยค่ะ รู้สึกว่าดูนะคะ ภาค 7 ก็ดูค่ะ แต่จำไม่ได้ค่ะ แต่รู้แค่ว่าตอนดูตอนเด็กๆ พวกภาคแรกๆอะค่ะ โคตรชอบเลยค่ะ ถึงขั้นที่แบบว่าดูแล้วมันมากอะค่ะ เด็กไร้เดียงสาเลยนะคะ ไม่รู้จะระบายความมันที่ไหนค่ะ ก็เอามือสอดเข้าไปในไอ้ที่วางแก้วอะค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนใช่ไหมคะ ดึงกลับมาไม่ได้ค่ะ ตอนเข้านี่เข้าด้วยความมันนะคะ แต่ออกนี่คือแบบว่าร้องไห้เลยค่ะ กลัวเดินตัดมือ โอเคค่ะ คราวนี้ก็จะบอกว่าคนที่ไม่ได้ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Star Wars นะคะ หรือจำเนื้อเรื่องของ Star Wars ไม่ได้เนี่ย ก็ไปดู Rogue One ได้นะ แพลบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกโคตรเลย คือจริงๆอ่ะ แพลอ่ะก่อนไปก็ดูรีวิวของพี่แดนไนใช่ปะคะ เขาก็บอกว่าโหชอบเรื่องนี้มากเลยแบบว่าเป็นหนังที่ดีมากๆอะไรเงี้ย เราก็คิดเฮ้ยจริงเหรอวะ ไปดูหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ พอเข้าไปในโรงนะคะ ตอนเริ่มต้นแรกๆก็งงๆค่ะ ก็ยังเฉยๆ ก็รู้สึกแบบ เฮ้ยหนุกปะวะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ดูค่ะ คราวนี้ค่ะ พอดูไปสักพักค่ะ เริ่มเข้าไป เจอนางเอกอะค่ะ ไปเจอสมาชิกคนนู้นคนนี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มแบบนับตั้งแต่นั้นแหละค่ะ โอ้โห มันมากค่ะ คือแบบ คือหนังดีอะต้องไปดูอะแบบอยากจะ กราบตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันสนุกมากๆอะนะคะ คือมันไม่ได้สนุกแบบตั้งแต่วินาทีแรกถึงวินาทีสุดท้าย แต่ว่ามันค่อยๆไล่ระดับแบบไล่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 จนแบบไอช่วงประมาณชั่วโมงท้ายๆนี่คือแบบพีคมากพีคมากจริง คือแบบ นั่งร้องไห้ แบบมันทนไม่ไหว คือแบบ คือมันสะเทือนจิตใจมากค่ะหนังเรื่องนี้แบบผู้หญิงดูแล้วน้ำตาไหลสำหรับหนุ่มๆที่แบบอยากให้แฟนซบไหล่นะคะข้าวใหม่ปลามันเนี่ยพาไปดูเลยค่ะ คือแบบมันเศร้ามากคือต่อให้คุณจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง Star Wars หรือจำเรื่องอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะทำให้คุณอะรักตัวละครแบบรักชอบเหมือนแบบเป็นญาติเลยอะค่ะ คือตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชอบนะคะ ก็คือ คนที่ตาบอดอะค่ะแพรวจำชื่อไม่ได้นะคะโอ้อันเนี้ยคือน่ารักมากทั้ง แบบว่าดูหมอก็แม่นค่ะผู้หญิงชอบนะคะแล้วก็แบบดีอะค่ะดีงามแล้วก็คนที่เป็นคู่กับผู้ชายที่ตาบอดเนี่ยนะคะก็น่ารักมากเลยค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือหุ่นยนต์ตัวสีดำค่ะที่เป็นเพื่อนกับพระเอกนะคะ พระเอกก็น่ารักค่ะแล้วก็นางเอกก็น่ารักด้วยค่ะคือมันสนุกอะค่ะแล้วแถมตอนจบนะคะมันพีคไปได้อีกอะค่ะมันพีคไปได้อีกแพรวพับผ้าห่มไปน้ำตาแพรวก็ไหลเปาะๆแบบ เชี่ยคือมึงดึงความทรงจำ Star Wars ตอนกูวัยเด็กต่อให้จะจำไม่ได้แต่แบบ แต่จำได้ลางๆแบบรู้สึกพีคมากเหมือนอารมณ์แบบว่า เหมือนเจอเพื่อนเก่าสมัยเด็กที่แบบนิสัยดีมากเราไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือได้รับตังแตะเอียอะไรอย่างเงี้ยคือตอนจบของ Rogue One มันให้ feeling นั้นเลยคือโอเค คือเราดู Star Wars 7 นะคะไปดูมาเหมือนกันแต่จำเนื้อเรื่องไม่ได้แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ประทับใจเท่านี้คือ Rogue One คือมันดีมากมันมากแล้วฉากต่อสู้นี่คือแบบปกติเรานั่งดูหนังเราก็ต้อง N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  นี้ใช่ไหมคะแต่นี้คือแบบนั่งหลังตรงเนี้ยแล้วก็ลุ้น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 แบบ เยี่ยวเหนียวอะค่ะคือ ปกตินะคะแบบไปดูหนังใช่ไหมคะต้องปวดฉี่ระหว่างกลางเรื่องทุกครั้งเลยค่ะแล้วต้องรีบวิ่งนะเคยวิ่งจน เอ็นขาดมาแล้วค่ะที่ล้มอะค่ะแต่เรื่องนี้นะคะคือไม่วิ่งค่ะไม่ใช่กลัวเอ็นขาดนะคะกลัวพลาดค่ะคือแบบกันฉี่แบบ สุดๆอะค่ะดูแบบยิ่งท้ายๆยิ่งมันอะยิ่งกลางๆไปท้ายๆคือมันพีคมากค่ะแล้วก็ สนุกมากจริงๆค่ะก็อยากให้เพื่อนๆไปดูนะคะ Rogue One A Star Wars Story ค่ะคือไม่คิดว่าจะ ไปดูนะคะก็ไปดูค่ะแล้วก็สนุกจริงๆค่ะหมอบกราบเลยค่ะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวพฤหัสหน้านะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะมาบอกนะคะว่าเลือกหนังอะไรอีกแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปดูเลยค่ะดีจริงๆค่ะไม่เสียตังค์แน่นอนค่ะไปดูนะคะไปดูมันพีคอะมันพีคจริง สวัสดีค่ะตอนจบฟินมากแบบมีเด็กฝรั่งพูดว่า เป็นภาษาอังกฤษนะคะรอไม่ไหวเลยอะที่จะดูภาคต่อไปอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ อ๋อ โอ้ยลืมได้ยังไงคือตอนจบพีคมากค่ะพอหนังจบปุ๊บคนในโรงตบมืออย่างเงี้ย เราก็ตบมือทางน้ำตาอย่างเงี้ยค่ะหนังดีค่ะไปดูนะคะบ๊ายบายค่ะ